ลมสังเกตดูความคิด บางทีก็ control ไม่ได้ก็มี ลมนะ บทมันจะสั้นเข้ามันก็สั้นเข้าแบบบังคับไม่ได้เลย บางทีนะสังเกตดูไหม บทมันจะหายใจยาวมันก็ยาวเข้าไปจนสุดก็มี พอหายใจออกสั้นนิดเดียว มันจะเป็นอยู่บางทีถ้าเราสังเกตดูให้ดี แต่นานๆมันถึงจะเป็นทีหนึ่ง ลมนั้นมันจะหายใจเองของมัน บังคับไม่ได้เลยก็มี แต่ส่วนน้อย ส่วนน้อยที่มันจะเป็น ให้พากันสังเกตดูสังเกตดูแค่นี้แหละ ความคิดสามารถ control ได้ไหมสามารถ control ได้ แต่ต้องมีกำลังก่อน ฝึกให้มันต่อเนื่องต่อเนื่อง คิดก็ได้ไม่คิดก็ได้ คำว่าไม่คิดคืออะไรล่ะ คือไม่ปรุง ความคิดมีเหมือนเดิม ขณะเราดูลมนี่ความคิดก็จะมีแทรกขึ้นมาเหมือนเดิม คำว่าหยุดคิดคือหยุดปรุงแต่ง คือความคิดผุดขึ้นมาเราไม่ไปยึดความคิด อยู่กับลมหายใจไปความคิดตอนนั้นก็จะผุดผ่านผุดผ่านผุดผ่านออกไป ความคิดก็จะไม่งอก ความคิดใหม่ก็จะผุดขึ้นมาอีก ถ้าเรามีกำลังลองสังเกตดู ความคิดที่มันจะซ้อนขึ้นมามันยังมองเห็น ความคิดขณะความคิด ที่มันผุดขึ้นมาให้เราเห็นปั๊บเนี่ยมันยังไม่หยุดมันยังไม่หมด เรากำหนดเพ่งดู ความคิดที่มันซ้อนขึ้นมาเห็นขนาดนั้นเด้ เมื่อก่อนนี้ ช่วงที่มันจ้องกันแล้วเนี่ยมันจะเห็นความคิดที่จะผุดขึ้นมาอีก นี่ความละเอียด